แผ่วแรงมาก ยอดขาย City Turbo และ Almera มาผิดคาด ในที่สุดเราก็ได้รับยอดขายของค่ายรถบางค่ายประจำเดือนมีนาคม 2020 แล้วนะครับ และกลุ่มที่มีคนอยากรู้มากที่สุด คงหนีไม่พ้นกลุ่มรถยนต์นั่งซีดานขนาดเล็กยอดนิยม ที่หลายคนต่างจับตามองกันก็คือ All New Honda City และ All New Nissan Almera นั่นเองครับ และนี่ก็คือยอดขายประจำเดือนมีนาคม 2020 Honda City Turbo 2,785 คัน Nissan Almera 1,078 คัน เมื่อเราดูยอดขายรถยนต์รุ่นอื่นของ Honda และ Nissan ก็ปรากฏว่าบางรุ่นมียอดขายที่พอทรงตัวได้อยู่ อาทิ Honda Jazz เขาก็ยังขายได้ 1,292 คัน หล่นลงมาประมาณนึงนะครับ เพราะปกติเนี่ย Jazz เขาขายประมาณ 1,700 คันต่อเดือน หรือ Nissan Note ก็ยังพอขายได้นะครับที่ 580 คัน แต่เมื่อเป็น City และ Almera กลับกลายเป็นว่ามียอดขายที่หล่นฮวบแบบอาการหนักมากๆเลยครับ หล่นจากเดิมประมาณ 74% จนถึง 100% เมื่อเทียบกับยอดขายเดือนกุมภาพันธ์ 2020 ที่ผ่านมา ซึ่งเหตุผลที่ยอดร่วงลงส่วนหนึ่งน่าจะเป็นการชะลอการส่งชิ้นส่วนซัพพลายเออร์ หรือการชะลอการซื้อรถลงในช่วงล็อกดาวน์เดือนมีนาคมครับ แต่อย่างไรก็ตามยอดขาย Honda City ประจำเดือนมีนาคม 2020 ก็ยังมากกว่า Almera 1 เท่าตัวอีกด้วย ถือว่ายังเป็น gap ที่ยังคงที่อยู่ และหนำซ้ำนะครับ ยอดขายของ Almera เนี่ยตามหลัง City Ativ Mazda 2 ก็คืออยู่อันดับ 4 นั่นเองครับ เรามาโฟกัสยอดขายแต่ละรุ่นย่อยของ Honda City กันบ้างดีกว่านะครับ รุ่น RS จัดเต็มเนี่ย เขาขายได้ 823 คัน SV รุ่นคุ้มค่า 1,292 คัน เกรด V 384 คัน เกรด S 286 คันครับ ส่วนยอดขายรุ่นย่อยของ Nissan Almera มีดังต่อไปนี้ เกรด VL ขายดีมาก ขายดีที่สุด 591 คัน เกรด V 309 คัน เกรด EL 99 คัน เกรด E 71 คัน และเกรด S ที่หลายคนดูเชียร์มากก็คือขายได้ 1 คันนะครับ เพราะว่าคนน่าจะขยับเป็นรุ่น E หรือรุ่น VL ไปเลยมากกว่า เมื่อยอดขายแสดงออกมาให้เห็นเช่นนี้ ตลาดรถยนต์ 630,000 บาทจนถึง 660,000 บาทนั้น ก็ยังคงเป็นตลาดที่ใหญ่มากอยู่ดี เนื่องจากมันเป็นราคาที่เป็นจุดสมดุลที่ลูกค้ารู้สึกว่ายังคุ้มค่าที่จะซื้อรถอยู่ดีครับ หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้ โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ